ค่ะมาดูกันนะคะว่าน้ำพริกเผากากหมูของเรานะคะ สูตรที่เก็บไว้ได้นาน 6 เดือนนะคะ เคยทำทานแล้วนะคะ รสชาติยังเหมือนเดิมใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ได้ 6 เดือน ไว้ข้างนอกได้เดือน 2 เดือนเลยนะคะนี้เป็น กากหมูที่เราเจียวเองนะคะนี้กากหมูประมาณ 1 กิโลกว่าที่ก่อนที่เราจะเจียวนะคะ หนังหมูเนาะอันนี้เราไม่ได้เจียวกากหมูให้ดูนะคะ เพราะว่าเราเคยลงสูตรวิธีเจียวกากหมูเองให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเจียวเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือกากหมูนะคะ นี่ กะละมังใหญ่ๆนะคะ เพราะเราทำทานเองค่ะ หมูเราจะใช้เป็นแบบติดหนังนะคะ นี่ค่ะ ติดมันติดหนังนะคะ เพราะว่าจะมีความกรอบนะคะ แล้วก็จะมีหอมแดงนะคะ หั่น นี่ค่ะ หอมแดงเยอะหน่อยนะคะ นี่หั่น แล้วก็ซับน้ำให้แห้ง หั่นประมาณนี้นะคะ กระเทียมสับนะคะ หรือว่าจะตำก็ได้ค่ะ หอมแดงนี่จะเยอะกว่ากระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าว อันนี้เป็นพริกแห้ง อันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปอบนะคะ หรือว่าเอาไปคั่ว พักให้เย็นแล้วก็บดหรือตำเองนะคะ จะได้ทุกอย่างต้องสดหมดจะได้เก็บไว้ได้นานนะคะ รสดี ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะพริกเผาแล้วนะคะ น้ำมะขามเปียกอยู่ต่างแดนนะคะ จะไม่ค่อยเปรี้ยวเหมือน อยู่เมืองไทยนะคะ ถ้าเกิดอันนี้เราจะไม่ได้ให้ ช่างสูตรให้เป๊ะนะคะ เราจะทำให้ดูนะคะ จะทำไปชิมไปนะคะ เพราะว่ารสชาติแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามะขามแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ความเผ็ดของพริกก็ไม่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ มาดูเคล็ดลับวิธีการทำของเรากันเลยค่ะเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ นี่ตั้งกระทะให้ร้อน อันนี้น้ำมันเป็นน้ำมันที่เราทำกากหมูนะคะ เจียวกากหมูที่ เนี่ยค่ะ ที่เราทำกากหมูเมื่อกี้นะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมันพืชนะคะ เราจะใช้น้ำมันหมูเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะใส่หอมลงไปเจียวก่อนเลยนะคะ เราจะไม่ใส่หอมกับกระเทียมพร้อมกันนะคะ เพราะว่าหอมเขาจะสุกยากกว่ากระเทียมนะคะ เราก็จะเจียวหอม จนกว่าเขาจะเริ่มเหลืองเราถึงจะมาใส่กระเทียมทีหลังนะคะ เราต้องทำเป็นขั้นตอนไปนะคะ เพื่อ ให้ วิธีการเก็บรักษาถนอมอาหารของเราได้ยาวขึ้นนะคะ เพราะว่า หอมกับกระเทียมเขามีความสุกยากไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเกิดบางอย่างสุกไม่เท่ากัน เขาก็จะทำให้ขึ้นราได้นะคะ แล้วก็เก็บไม่ได้นานค่ะ เราก็จะเจียว หอมจนเหลืองนะคะ เจียวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาได้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เราก็จะใส่ กระเทียมนะคะ กระเทียมสับลงไปเจียวเลยค่ะ เพราะว่ากระเทียมเขาไหม้ง่ายกว่าหอมนะคะเราอย่าไปใส่กระเทียมก่อนนะคะ ไม่งั้นเขาจะขมแล้วหอมก็ยังจะไม่สุกนะคะ เราก็เจียวไปอีกประมาณ 10-15 นาทีนะคะ จนกว่ากระเทียมและหอมจะสุก เข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เจียวหอมกับกระเทียมนะคะ นี่เริ่มเหลืองแล้วนะคะ อย่าให้ไหม้นะคะ กำลังเหลืองหอมสวยเลยค่ะ เราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราก็จะเคี่ยวนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ เราจะชิมให้ออกเค็มเปรี้ยวแล้วก็หวานตามนะคะ อันนี้เราจะไม่ได้ชั่งให้นะคะ เพราะว่า เราจะทำไปชิมไปนะคะ ง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ในต่างแดนเนาะ น้ำตาลมะพร้าวเขาจะไม่ค่อยหวานมากนะคะ เขาจะหวานแบบละมุน น้ำตาลทรายเขาจะหวานแบบแหลมเนาะ เราจะใส่ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ใครชอบหวานมากก็สามารถเติมน้ำตาลได้นะคะ เราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปอีกนะคะ มันจะคนจนน้ำตาลมะพร้าวละลายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำมะขามเปียกกันค่ะ น้ำตาลมะพร้าวละลายนะคะ เราจะมาใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ที่เรา แช่น้ำร้อนไว้เรียบร้อยนะคะ บีเนื้อเขาใส่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่ามะขามเปียกยี่ห้อนี้จะไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะมาเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เกลือเราจะไม่ใส่นะคะเพราะว่าเกลือเราใส่ลงไปในกากหมูที่เราเจียวเองแล้วนะคะถ้าเกิดใคร ไม่ได้ กากหมูไม่ได้เค็มก็สามารถเติมเกลือได้นะคะ เราก็จะเติมรสดีค่ะ2 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะเพราะเราทำเยอะเนาะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ชิมนะคะ ค่ะความหวานความเค็มกำลังพอดีนะคะเราก็จะใส่พริกป่นนะคะที่เราคั่วสดๆลงไปเลยนะคะนี่คั่วเองตำเองนะคะ หรือว่าใครไม่อยากเสียเวลานะคะ ซื้อแคบหมูที่เขาทำขายมาก็ได้นะคะต้องหาแบบสดๆเนาะแล้วก็พริกป่นคนที่เขาคั่วแม่ค้าเขาคั่วเองขาย สดๆแล้วก็มาทำก็ได้นะคะแต่ว่าของเรา ชอบทำเองนะคะว่าเรารู้ว่าเราใส่วัสดุ อะไรลงไปนะคะเราจะได้เก็บไว้นานๆนะคะเพราะว่าเราทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารทานเองนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวไปจนงวดจนได้ที่นะคะจะเคี่ยวไปประมาณ เป็นชั่วโมงเลยนะคะไฟอ่อนๆนะคะ พริกเผาเราจะได้เก็บไว้ได้นานนะคะจะใช้เวลาทำนานหน่อยนะคะแต่ว่าคุ้มค่าค่ะ รับรองนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะเก็บไว้ได้6 เดือนนะคะ 6-7 เดือนเลยค่ะเพราะเราเคยทำคราวที่แล้วนะคะ ยังไม่เสียนะคะไม่เสียไม่บูดนะคะเพราะเราทำสดๆไม่ต้องใส่ สารกันบูดเลยนะคะนี่ ค่ะลดไฟนะคะไฟอ่อนๆได้เลยค่ะ ค่ะเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ คนมั่งพักมั่งนะคะไปประมาณ1 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะก็เคี่ยวนะคะ พริก เผาเรานะคะได้มา คนประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ชิมนะคะให้ออกเค็มแล้วก็หวานเปรี้ยวตามนะคะนี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาใส่แคบหมูนะคะที่เราเจียวไว้สดๆนะคะลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะไม่ตำนะคะหรือว่าใครจะบุบๆก็ได้นะคะวันนี้เราทำแคบหมูไม่ได้ชิ้นใหญ่มากนะคะเราจะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะคลุกนะคะแคบหมูให้เข้ากันกับพริกเผาของเรานะคะ ผัดไปคลุกไปประมาณ10 นาทีนะคะ ข้นมากๆเลยค่ะเราทำทานเองนะคะเก็บไว้ได้นานมากๆเลยค่ะ ค่ะเราก็จะคลุกไปแบบนี้นะคะ ประมาณ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คลุกเคล้านะแคบหมูเขาก็จะยุบตัวลงแบบนี้นะ คลุกมาได้10 นาทีนะคะ นี่นะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ บรรจุขวดได้เลยนะคะ ขวดภาชนะต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มน้ำร้อนนะคะ หรือเอาไปนึ่งนะคะ ให้ฆ่าเชื้อก่อนนะคะ จะได้เก็บไว้ได้นานค่ะ ลองทำตามดูนะคะ สูตรนี้อร่อยค่ะ เก็บไว้ได้นาน 7-8 เดือนหรือว่าจนเป็นปีก็ได้นะคะ ในตู้เย็นนะคะ รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ เคยทำมาแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ทำคลิปนะคะ อันนี้มีคนเขาเรียกร้องมาว่าให้ทำคลิปให้หน่อยนะคะคราวที่แล้วไม่ได้ทำคลิปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ